จนถึงขณะนี้จีนนะฮะก็ใช้วิธีการเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ในการต่อสู้แต่ในสหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมที่เรียกว่าฮาร์ดพาวเวอร์ แต่เกมที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ฝั่งที่ เสียผลประโยชน์หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปที่กำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอกัน ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะตอนนี้ก็เกิดการจลาจลและกำลังจะเกิดสงครามกลางเมืองในปากีสถานตอนนี้ก็เริ่มมีการดับไฟ ที่เกิดขึ้น ปากีสถานนะครับก็ศาลก็ให้อนุญาตให้มีการประกันตัวอดีตนายกรัฐมนตรี ฮิมรานข่านนะฮะซึ่งห้ามมีการจับกุมอย่างน้อยสองสัปดาห์ ศาลปากีสถานอนุมัติให้ประกันตัวนายกรัฐมนตรีอิมรานข่านนะครับซึ่งทำให้ข่านได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นเวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ ตามหลังการจับกุมโดยตำรวจอันนำมาซึ่งเหตุประท้วงรุนแรงในสัปดาห์นี้ข่านเดินทางออกจากศาลและมุ่งหน้ากลับไปเมืองลาฮอร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาทันทีท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยก่อนหน้านั้นอดีตนายกรัฐมนตรีต้องติดอยู่ในศาลหลายชั่วโมงหลังจากที่รับการประกันตัวแล้วซึ่งเจ้าตัวให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ เจ้าที่ความมั่นคงยังคงไม่ให้อนุญาต ออกมาจากเหตุการณ์การจับกุมอดีตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็เกิดการจลาจลเกิดขึ้นในปากีสถาน ในขณะที่แอฟริกาใต้ก็เรียกร้องทูตสหรัฐอเมริกาเข้าพบปฏิเสธการส่งอาวุธช่วยรัสเซียขยี้ยูเครน เจ้าที่แอฟริกาใต้ออกมาทำการตอบโต้ข้อกล่าวหาของสหรัฐอเมริการะบุว่ามีเรือ รัสเซียลำหนึ่งเข้าไปขนอาวุธออกจากฐานทัพใกล้ เมืองเคปทาวน์เมื่อปลายปีที่แล้วโดยการเคลื่อนไหวซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าประเทศแห่งนี้อาจจะตกเป็นเป้าหมายในการคว่ำบาตรล่าสุดของสหรัฐอเมริกา นะครับเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาประจำแอฟริกาใต้ นะครับบอกว่าตนมั่นใจว่าเรือรัสเซียที่ถูกสหรัฐอเมริกานะครับคว่ำบาตรเข้าไปขนอาวุธฐานทัพในเมืองไซมอนทาวน์เมื่อเดือนธันวาคมซึ่งการเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเป็นความขัดแย้ง ทางจุดยืนเป็นกลางซึ่งรัฐบาลกรุงพริทอเรียประกาศไว้นะสำนักงานของรามา โฟซานะครับบอกว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนซึ่งนำโดยอดีตผู้พิพากษารายหนึ่งเพื่อทำการตรวจสอบข้อครหาของสหรัฐอเมริกานะครับรัฐมนตรีฝ่าย การควบคุมอาวุธกับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของแอฟริกาใต้ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการส่ง อาวุธหรืออนุมัติให้มีการส่งอาวุธให้กับรัสเซียในเดือนธันวาคมตามที่มีการกล่าวอ้างซึ่งตอนนี้ พยายามจะบีบแอฟริกานะครับให้มาอยู่ใต้ภายใต้อาณัติของสหรัฐอเมริกาในขณะที่โซเชียลจีนถล่มเดือดนะครับไวท์ฮาวเวิร์ดอดีตนักบาส MBA นะครับดาวดังเรียกไต้หวันเป็นประเทศ อดีตนักบาส MBA ดาวดังจากทีมลอสแองเจลิสนะครับ เลเกอร์สนะครับถูกบรรดาชาวเน็ตในจีน แผ่นดินใหญ่รุมถล่มหนักหลังจาก ร่วมทำคลิปวิดีโอหนึ่งและเอ่ยถึงไต้หวันว่าเป็นประเทศอดีต เซนเตอร์ตัวเก๋าแห่ง แอล เอ Lakers นะครับวัย สามสิบเจ็ด ปีได้ปรากฏตัวในคลิปดังกล่าวพร้อมกับ รองประธานาธิบดีวิลเลียมไลแห่งไต้หวันขณะที่ชาวเน็ตจีนจำนวนมากมองว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นการสนับสนุนแคมเปญ เรียกร้องเอกราชให้กับไต้หวันอย่างชัดเจนซึ่งเป็นฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับบังกลาเทศก็เตรียมรับมือพายุ ไซโคลน โมคานะครับซัดถล่มเร่งมีการ อพยพลี้ภัยมุสลิมโรฮิงญาออกจากพื้นที่เสี่ยง เจ้าที่บังกลาเทศสั่งอพยพผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาออกจากพื้นที่เสี่ยงหลัง ไซโคลนนะครับโมคาซึ่งทวีกำลังพายุไซโคลนรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งบังกลาเทศและพม่า พายุลูกนี้คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งบริเวณคอกบาซาของบังกลาเทศซึ่งเป็นที่ตั้งแคมป์ผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาเกือบหนึ่งล้านคน เมืองซิดเวรัฐยะไข่ของพม่านะครับที่เกิดขึ้น อีกปรากฏการณ์ที่สำคัญญี่ปุ่นก็ช็อกฮะ สามวัยรุ่นบุกปล้นนาฬิกาโรเล็กกว่าหนึ่งร้อยเรือนนะครับกลางวันแสกๆเลยทีเดียว ชาวญี่ปุ่นช็อกสามวัยรุ่นบุกปล้นนาฬิกาหรูโรเล็กกว่าร้อยเรือนนะครับจากร้านย่านกินซ่า ในกรุงโตเกียวแต่สุดท้ายไม่รอดโดนตำรวจทำการจับกุมได้นะฮะแล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบปากคำ ในขณะที่ยูเครนก็ฮึกเหิมฮะ รุกคืบคืนพื้นที่แนวร่วมบักมุดรัสเซียปัดยังไม่ปราชัยนะครับ กองทัพยูเครนฮึกเหิมฮะกำลังใจกลับมาบุกโต้กลับ รุกคืนนะครับพื้นที่แนวรบในบักมุดคืบหน้าขณะที่ทหารของรัสเซียรอสัม ทิ้งฐานที่มั่นแต่ยังยืนยันไม่ปราชัยแค่ รวมกลุ่มใหม่เท่านั้นนะครับในขณะที่หนุ่มเมาแล้วขับเมาแล้วซ้ำคุณยาย นะฮะนักปั่นจักรยานได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว ตำรวจอังกฤษนะครับก็มีการเผยคลิปวิดีโอนะครับกล้อง ปิดนาทีหนุ่มเมาแล้วขับนะครับขับรถชนคุณยายวัยเจ็ดสิบปีที่กำลังขับจักรยานข้ามถนน แถมยังขับรถทับร่างซ้ำจนคุณยายนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว นะครับ ในขณะที่อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะนักเคลื่อนไหวติง รัฐบาลลาวนะครับ หนีออกประเทศหลังโดนลอบยิงในคาเฟ่กลางเวียงจันทร์ แจ็คหรืออะมุซานะครับแอดมินเพจวิจารณ์รัฐบาลลาวนะครับหนีออกจากประเทศแล้วเพื่อรักษาตัวต่อนะครับหลังจากถูกคนร้ายจ่อยิงในคาเฟ่ กลางนครหลวงเวียงจันทร์จนถึงขณะนี้ทางการยังไม่ดำเนินการสอบสวนในเรื่องนี้แต่อย่างใด ในขณะที่ฝรั่งเศสไต้หวันก็ร่วมทุน สองจุดห้า พันล้านยูโรสร้างโรงงานแบตเตอรี่รถยนต์ที่ คันเคิร์ก ฝรั่งเศสร่วมทุนกับบริษัทไต้หวัน เตรียมสร้างโรงงานมูลค่า ห้าพันสองร้อย ล้านยูโรนะครับผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ตามนโยบายส่งเสริมพลังงานสะอาดของรัฐบาล เอ็มมานูเอล มาครองที่ดำเนินการอย่างเป็นทางการ ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เราเห็นสงครามที่ไหนบ้างนะครับสงครามที่เห็นตอนนี้นะก็เริ่มซัดเริ่มกลายเป็นการจลาจลนะและกำลังยกระดับเป็นสงครามกลางเมือง ก็ที่ปากีสถานนะครับส่วนซูดานตอนนี้ก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองแล้วนะยกระดับการต่อสู้ระหว่างกองทัพหนึ่งกับอีกกองทัพหนึ่ง ส่วนที่เป็นสงครามตอนนี้ก็กลับกลาย อยู่ในยูเครน ซึ่งบักมุดเป็นสมรภูมิในการต่อสู้และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่ายูเครนจะสามารถเอาชนะ ทางฝั่งของรัสเซียได้นะครับการลุกคืบกันไปมาเป็นที่ยอมรับ นะครับ ของเซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนซึ่งเป็นอดีตตัวตลกก็ยอมรับว่ากำลังจะสู้ ที่มีข่าวว่าชนะแน่นอนเนี่ยตอนหลังก็มีการปรากฏว่าเป็นข่าวลวงที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสหรัฐกำลังทำอะไร สิ่งที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังทำอยู่ก็พยายามจะลุกคืบเข้าไปในแอฟริกา นะครับโดยกล่าวหาทางแอฟริการ่วมส่งอาวุธให้กับ รัสเซียสู้กับยูเครน นะครับอ้างว่าเป็นการต่อต้านความเห็นนะทำให้หุ้นของแอฟริกาเนี่ยร่วงลงเพราะกลัวว่าจะโดนฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยคว่ำบาตร นะครับแอฟริกาก็ออกมาปฏิเสธและตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ฮะเพื่อจะมีการตรวจสอบว่าความจริงเป็นอย่างไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อะไรหลังจากที่ แอฟริกา ไปร่วมมือกับจีนเนี่ย แอฟริกาไปร่วมมือกับทางฝั่งรัสเซีย นะครับเลิกซื้อสินค้าโดยใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ธนาคารต่างๆทั่วโลกนะครับ เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐหันมุ่งไปตุนทองเป็นสำคัญ นะครับทำให้ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจึงแข็งค่ามากขึ้น นะครับสิ่งที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาก็มีการสนับสนุน นะครับให้กับนักบาส MBA ที่มาปลุกกระแสการแบ่งแยกจีนนะโดยยกไต้หวันเป็นประเทศนะครับทำให้ชาวจีนนั้นก็เกิดความไม่พอใจ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับตัวแทนของโจไบเดน ตัวแทนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ไปทำการเจรจากัน หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นขอทำการเจรจาเพราะกำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเสียเปรียบ นะครับและกำลังเผชิญกับสงครามทางการค้า ที่ส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องสถานการณ์จนถึงขณะนี้จีนนะฮะก็ใช้วิธีการเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ในการต่อสู้แต่ในสหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมที่เรียกว่าฮาร์ดพาวเวอร์ แต่เกมที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ฝั่งที่ เสียผลประโยชน์หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปที่กำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดิน นักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน